เชื่อไหมว่า เอ ไอ สามารถออกแบบเซรุ่มแก้พิษงูได้แบบที่มนุษย์ไม่เคยทำมาก่อน แต่จะทำได้แบบไหนติดตามได้ใน Tech of Time episode นี้ค่ะ ทุกๆ ปีนะคะก็จะมีคนเสียชีวิตจากพิษงูเนี่ยนับแสนคน ส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและเข้าถึงการรักษาได้ยาก โดยเหยื่อส่วนใหญ่นะคะเป็นกลุ่มเกษตรกรและเด็ก ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงจนอาจทำให้พิการถาวรได้ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันและมหาวิทยาลัยเทคนิคเดนมาร์กก็ได้คิดค้นสูตรผ่านการใช้ เอ ไอ เพื่อออกแบบโปรตีนที่สามารถทำลายพิษงูได้ โดยเฉพาะสารพิษ Three Finger Toxins ที่พบในพิษงูเห่า เป็นพิษที่สามารถทำลายระบบประสาทรุนแรงทำให้เป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาโดยเร็ว นักวิทยาศาสตร์ก็เลยใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อศึกษาโครงสร้างของพิษงูอย่างละเอียด ก่อนที่จะนำข้อมูลเหล่านี้นะคะไปใส่ในแบบจำลองของ เอ ไอ เพื่อสร้างโปรตีนที่มีลักษณะคล้ายกาว ที่เข้าไปดักจับสารพิษเหล่านี้ จากการทดสอบในหนูทดลองก็พบว่ามีอัตราการรอดชีวิต แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ นักวิจัยก็เชื่อว่าสารต้านพิษหรือว่า antitoxin นี้ที่ออกแบบโดย เอ ไอ จะมีราคาที่ถูกผลิตง่าย และอาจออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าเซรุ่มแก้พิษแบบเดิม โดยคาดว่าภายใน ห้า ปีนะคะ จะสามารถทำการทดลองทางคลินิกครั้งแรกเสร็จสิ้น และมีผลิตภัณฑ์ที่พร้อมส่งมอบให้กับผู้ป่วยได้จริง แม้ว่าจะยังไม่สามารถทดแทนเซรุ่มแก้พิษแบบเดิมได้ทั้งหมด แต่หวังว่าเซรุ่มตัวนี้จะช่วยเสริมการรักษาที่มีอยู่ และนำไปสู่การรักษาผู้ถูกงูกัดที่เข้าถึงง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นั่นเองค่ะ